แล้วพี่เอาข้าวให้
วินมอไซค์ที่มาส่งเมื่อกี้เอาข้าวมาให้เอาน้ำมาให้
ชื่อนายอนุรักษ์ยุวสุดขับวินอยู่อุดมสุขซอย1ครับเขาขึ้นรถจะไปส่งเขาซอยวันที่ทำ54ไปถึงจุดเสร็จเขาบอกว่าพี่รอหนูหน่อยเดี๋ยวหนูเอาตังค์ข้างบน
แล้วก็ไปลงมาเบอร์53ก็ถามแม่บ้านแม่บ้านบอกห้องไว้เราขึ้นไปตามที่ห้องเขาก็บอกขอโทษไม่มีตังค์จ่ายผมก็เลยบอกน้องเขาว่าถ้าเขาไม่มีตังค์จ่ายค่ารถอ่ะเขาก็น่าจะไม่มีตังค์กินข้าวก็เลยบอกให้น้องเขาไปซื้อข้าว
อยู่ที่วินเขาก็รวมเงินแล้วก็ให้ตังค์ซื้อน้ำไปให้น้องเขาผมก็เลยบอกว่าหนูอย่าไปทำกับใครอย่างนี้อีกนะถ้าไม่มีบอกพี่นะเขาช่วยแล้วเขาบอกว่าตอนที่เขามาวันที่15เขาเบิกเงินแต่เงินเขาไม่ออกให้ไม่กี่วันที่วินผมเขาเอาที่นอนไปให้อะไรไปให้ที่ว่าเขาไม่มีอ่ะด้วยความสงสารแหละผมเป็นคนมองด้วยความสงสารก็เลยอยากช่วยเขาเฉยๆครับแต่วันเขาก็มาขอบคุณ
ก็อยากจะฝากทุกคนครับที่เป็นวินหรือเป็นอะไรก็ช่างที่เห็นใครเดือดร้อนอ่ะเล็กๆน้อยๆช่วยได้ช่วยครับช่วยเท่าที่เราช่วยได้แล้วก็ไม่เดือดร้อนกับตัวเรา